สวัสดีครับพี่น้องครับ พ่ออาทิตย์ไปใส่ล่ะ จบแมวล่าแล้วพ่ออาทิตย์ว่าสิพาไปยามบ่วงหนูครับพี่น้องเพิ่นไปใส่บ่วงไว้นะครับนั่นไฟโคมมาแล้วจานร้อยกระไดไฟโคมมาหนึ่งครับ ปาด มีแต่คน หิวเข่าตัวเนี่ย
หิวข้าวลูกพี่มา
มามาพี่น้องมาปาดน้องไปวันแมนโชว์อย่ากินเยอะนะ หุ่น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 ว้าย
พูดขึ้นไหม
ง่าย คู่จินพะนะปะ
ได้แบทแมนโชว์นี่ล่ะน้องจังได้ติปได้หยัง
ได้ได้ โอ้ได้ได้วันแมนโชว์น้องน้องจังไดตีขอบคุณนะครับเด้อ
ขอบคุณอ้ายลากน้องเข้าไปให้
ครับผม
มีหูจักนำนะครับ
ครับ ขอบพระคุณครับน้องก็ได้รางวัลเยอะอยู่นะวันนี้นะน้องปลาย
ได้หลายได้หลายปกติสิได้หยังเนาะ
ครับ ครับน้องปลายน้องเอ๋นะครับน้อง ละน้อย น้องมัน ยังอ่ะน้องวังเปา
จูน ไปแม่ไปแม่เขา
น้องจูนใช่ล่ะไปแล้วบ่เดี๋ยวขออนุญาตไปยามบ่วงหนูครับ
เอาเอาเอา
พออาทิตย์ก็เด้อพี่น้องเด้อ
พ่อกันพ่อกันไหม
ครับผม ไปแล้วครับพออาทิตย์ไปแล้วทาได้พ่อ พออาทิตย์ไปแล้วแวบเห็นแต่คนว่ากัน ยามบ่วงหนูก่อนพี่น้องครับบัดนี้ นาน พออาทิตย์เราก็ถ่ายคลิปคือกัน เพิ่นส่วนเสียได้เพิ่นบ่มีหมูเสียได้เพิ่นย่านเพิ่นย่านหมูหนูกัดเพิ่นว่าเสียได้ อืม เออเติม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 ถ้าบุญกระซ้อมท่านี่ก็ยามบ่วง ไปได้บ่ โอ้ นี่ครับพี่น้องครับมาบัดนี้บ่าวเอกก็มาครับพี่น้อง มาแล้วบ่าวเอกมาแล้วสวัสดีครับ ไปหายามหนูครับพ่ออาทิตย์ จานลอยบ่าวเอกพ่ออาทิตย์นะครับเนี่ย นะครับบ่าวเอกคนไทยคลิปให้ซ่องพ่ออัน เมื่อเช้าในพ่อได้หมานอยู่ได้ตัวหนึงได้พอเนาะเมื่อเช้าเนาะ พ่อได้ออมอยู่ เนี่ย หลังจากเลิกแมวล่าระหว่างที่ระหว่างที่รอซ้อมนะครับเราก็มายามบ่วงหนูกัน เฮ้ยไม่ได้พอ โอ้นี่เด้
ยัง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 
ยังยังยัง โอ้หลายหลังอยู่ตัวนี่ ยามบ่วงหนูเด้อยามบ่วงหนูเด้อ ผู้ใดล่ะน้องปันปันที่นั่น มามา มายามบ่วงหนูเฮา ไปไปไปเฮา ยามบ่วงหนูยามบ่วงหนู
เช็คไว้ก่อนเพราะว่ามื้อแลงสิโอ้มื้อเช้าจังว่าอยู่
มื้ออื่นเช้าบ่ได้มันจังสิเข้านั่น
แม่น มื้อเช้าพุ่นล่ะ
กลางคืนบ่ปานใดเด้นี่
เอามาเช็คบ่วงไว้
คนเงียบๆไปแล้วเนาะ
อืมสิหมานบ่พี่น้องสิหมานบ่
บ่หมานก็รอมึงตัว
มาลุ้นกันเบิ่งพี่น้องเอ้ย มันหยังล่ะพ่อ
ใหญ่บ่วงแต่มาใส่ที่เฮาก็ได้
เออ
ทางมันแคบบ่
เอาเอาง่ายๆซะนะโอ้ตัวนี้แฮงดีเด้อพ่อนี่ตัวนี้ได้การแล้วนี่
เห็นบ่
นี่ราคากลัวนี่
หาซั่น
อืมไปไป เนี่ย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  ทางเวทียังสอบอยู่ได้พี่น้องเพราะว่ามืออื่นนะครับพี่น้อง ตึมตึมต่ำต่ำอยู่เนี่ยนะครับเนี่ย ขออนุญาตบาดค่ำคลิปนี้อาจสิลงเดือกได้จังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนื่องจากว่า พอแต่แล้วแมวล่าก็เลยพากันมาหา ข้องหนู ทางเวทีเพิ่นก็ยังซ้อมตัวอยู่พี่น้องเพราะว่ามื้ออื่นศิลปินรับเชิญมาหลายซื้อบัตรจองตั๋วได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ บัตรหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทสองวันนะครับวันที่หนึ่งที่สองนะครับพี่น้องครับให้ถือเลขนำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ถือเลขถือเบอร์นำเด้อมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาเบิ่งอันไหมไทยหัวใจศิลป์นำกันมาเบิ่งเบียร์พร้อมพงษ์มาเบิ่งพอวีรพงษ์วงศิลป์มาเบิ่งบอยศิริชัย นะครับมาเบิ่งนำกันนะครับพี่น้องครับมื้ออื่น นะครับ ฝากซื้อบัตรจองตั๋ว ให้นำในเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฮอดบ้านฮอดงานแล้วเด้มื้ออื่นนี่ฮอดงานแล้วเด้ แต่ตอนนี้พากันมายามบ่วงหนูซะก่อนพี่น้องเอ้ย มีเพลงซ้อมบ่ล่ะพ่ออาทิตย์ บ่มีน้ำเขาบ่ ลำเพิ่นลำหยังบ่มีบ่
นี่อยู่ช่วงท้ายๆ
โอ้ส่วงแต่ท้ายเนาะเออเอาเอา บ่ไปหยังดอกสันบ่ฟ้าวก็ได้เฮา
กำลังงานเลย
ฮาโธ่ ชัดเจนตัวมื้อนี้ บ่หลงคือมื้อคืนตัว
ลงมาลงมาลง
บ่อันเก่าเขา บ่หลงบ่หลงมื้อนี้บ่หลง
อันนี้
อืม
มันก็ต้อง ดีดบ่วงขึ้น
มันปีนบ่พ่อแสดงว่ามันแล่นผ่านเด้นั่น หนูแล่นผ่านอยู่แต่ว่าหัง แต่ยามมื้อเช้าเด้อบาดนี้เสียงเงียบๆแล้วเนาะพ่อเนาะ ตอนนี้มันตื่นเสียงกลองเสียงเพลงอยู่ โอ้แมวล่าวังหันม่วนขนาดพี่น้องเอ้ยบ่าวเอกกับหมานคือกันนะครับ มาแต่รัตนบุรี นะครับเร่งด่วนมาเลยบ่าวเอกเพิ่น บ่าวเอกมาแล้วบ่าวเอกมาแล้วนะครับพี่น้อง มายามบ่วงน้ำกันนี่ล่ะมื้อนี้เฮา โค่นบอสโจประกาศทั้งเวทีแล้ว ส่วงแมวล่าเบิดเงินไปสองแสนสั่นบอสโจว่าโอ้ยพี่น้องเฮาตอบรับดีอีหลีพี่น้องครับขอบพระคุณเด้อสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้จานร้อยน้ำ นะครับขอให้กลับขึ้นไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมอบให้จานร้อยนะครับช่วงแมวล่านะครับ
ที่มอบให้บ่าวเอกนำด้วยครับ
เออมอบให้บ่าวเอกน้ำนะครับกับพ่ออาทิตย์น้ำเนาะ
แมน
ให้ขึ้นไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
มันค่อยสม
มื้ออื่นนี่ขอให้ถือเลขถือเบอร์น้ำพร้อมนะครับพี่น้องเอ้ย ยังอะ ยัง
โอ้ยใหม่ๆเลย
โอ้ควายใหม่ๆเลย อื
โคตรใหม่ๆเลยเนาะ
มนี่ยังซุ่มๆอยู่เนาะ เนี่ย มันก็สิเรียนรออยู่นำนี่ล่ะพ่อสิบ่หมานอยู่ติมื้อนี้ แต่ซ่าแต่เก่าหนูนี่ต้องยามยามมื้อเช้าได้มันหมาน มันสิออกกินช่วงน้ำหมอกลงนะพ่อเนาะ เนี่ยครับ รักหนูรักหนูพี่น้องเอ้ย ทางไหนก็มีบ่พ่อ โอ้แมงใหม่ก็หลาย จอโคมไฟสนั่นล่ะ เนี่ยครับลัก ลักบ่วงหนู พ่ออาทิตย์ครับพี่น้องเหี่ยวหนูเหี่ยวหนูบ่วงลวด สิหมานบ่พี่น้องมาลุ้นกันเบิ่งครับสิหมานบ่มื้อนี้ คันบ่หมานมื้อนี้มื้ออื่นเช้าก็หมานได้เด้อ พอได้ขัว
แม่นโอ้ขวงมื้อเช้านี่แซ่บเพื่อนนี่
มื้อเช้าผมบ่ได้ซิมน้ำว่าสิซิมน้ำผมก็ลืมเลยมื้อเช้าผมไปอันโกสุม
ได้ยินหางเครื่องเขาว่า เฮ้ยขัวหนูว่าซั่น
เฮ้ย
เว้ยก็เลยเงียบไป
แซ่บเลย
บางทีหลังเบิดเลย
นั่น โอ้แก้วเลย หางเครื่องเขาก็อยากเนาะให้เขากินน้ำ ไปได้ปะ สวงคักแท้ โอ้นี่ครับเพิ่นเอาอันเพิ่นเอาโฟมติดไว้พี่น้องนะครับ อย่าม่วงหนูเด้อ <laughs> ผู้ใดล่ะอินดี้นี่โน เห็นบ่พอ อันขาวๆนั่นใส่ไว้นั่น
ขาวๆอยู่นั่นนี่ยางห้อยยาง
อันนี้ยังลงลง
แน่เบิ่งก็เห็นดอกขาวๆ
มากหาเองก็สิมันมือเข้าได้บ่
<laughs> ไปตามหมานบ่เป็นแต่ได้เบิ่งจักโตบ่พี่น้องเฮามื้อนี้ เออเต้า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 บ่ ไปได้
ยามจักรอบพอ
ยามรอบเดียว
ยามยามมื้อเช้าตัวเพิ่นหมานยามมื้อเช้า ทางไหน ข้ามไปทางพุ่นบ่ เอาซั่น
มันมีสองทางล่ะ
ครับครับ มาบ่าวเอกมา บ่าวเอกถือกล้องให้ช่องพ่ออาทิตย์ พ่ออาทิตย์ส่วนจัดลอยมาสองคนที่แรกพอดีบ่าวเอกแล่นลงมาก็เลยให้เพิ่นถือกล้องให้ได้พี่น้องเด้อ นะครับ
อุ้ยขวยมัน
ขวยเก่านี่
อุ้ยขวยอย่างไร
ขวยเก่าขวยเก่า ยังบ่หอยตัวนั้น
มันแขกเราได้ไปกินหรือเปล่า
แขกหลอดเอาไปหลายตัวอยู่ แขกหลอดก็ไปหลายอยู่ บ่วงโอเคอยู่เนาะบ่วงเนาะ
ทางมันปั่นมอเตอร์เวย์นะ
ทางมันแล่นส่วนอยู่นี่ แต่แขกหลอดเพิ่นก็มาเอาไปหลายตัวอยู่แต่ว่าก็สิยังอยู่ มันแต่พี่หลงเหลืออยู่นั่นล่ะ
ลงตัว
ข้าสันพออาทิตย์สิได้ตีมื้อเช้านี่ตัวนึงเอาไปอ้อมอยู่น่ะ อาจารย์บูดอ้อมแต่เช้าพุ่น ใส่ฮอดใส่พอสุดให้หน้าพุ่นพ่อ โอ้โค้งไปพุ่นเนาะบ่ได้โอ้ยังอย่าบังยาวนี่พี่น้องบ่ธรรมดาเด้นี่
โอ้ยเด็กแก่หนาวเติบอยู่ดิเหงื่อแตกแล้ว
ได้การเลย เอ้าว้าวข่อยตัวนี้ เอ้าว้าวข่อยคือมันตกพี่บัดนี่ เอ้ยแล่นอยู่วงเวียนนี่
ขึ้นดีบ่
ขึ้นอยู่คันมีลมน่ะ เอาไว้นี่ละยามลมมายังมาแล่นอีก ไปตะกอกจักตัวบ่พอไปตะหมานจักตัวบ่นี่ ใจเย็นๆโอ้ยข่อยใหม่ๆเลยตัวนี้ อันนี้ก็ข่อยใหม่คือกันครับ ข่อยหนูข่อยหนู ภารกิจพออาทิตย์พี่น้องครับเพิ่นกำลังมันบ่วงหนูเพิ่นได้เมื่อวานนี่เมื่อเช้านี่ตัวนึงเพิ่นเลยมัน
นั่งขายเลยเว้ยมันท่านบ่หลายหลัง
โอ้เราเบิ่งให้นั่นก็เนาะ
ไม่ขายบ่หลายหลัง
โอ้เสือกว่าขอเด้อนั่นเออไปจะได้ออกมาจากบ้านจะม่วงกับเบ้าอีก
ออกมาบ่ายสามกว่าๆครับ
อืมบ่ายสามกว่าๆมาวัดพี่ก็ค่ำพอดีเนาะ
มาออกช่วงรถอันนี้พอดีรถยังมือแรงมามันหลายไหม
อ๋อ
รถบรรทุกหลาย
รถบรรทุกหลายก็เลยหอดค่ำในจังหน่อย
ครับ
ก็เลยบ่ทันได้ใส่สูทเพชรน้ำเขาซ้ำเออเอาบ่เป็นหยังเฮาจวดจัดคือเก่าเนาะ
ครับ
มาฮอดแล้วก็มานอนเต้นข้างกันกับจานร้อยกับพออาทิตย์นี่แหละครับ
กำลังกางเต็นท์แล้ว
กางเต็นท์แล้วพอดีเลยได้มาเยี่ยงหนูเลยพี่น้องเอ้ยนี่โอ้พออาทิตย์กลับไปเบิ่งทางผลเราจื้อบ่ได้
บ่วงหายหนูลากไปบ่
เอาเอาเอาสิหมานจังไดก็ถามเบิ่งน้ำกันพี่น้องคลิปนี้แล้วจังไดนะครับฝากไปเบิ่งช่องพออาทิตย์นำเนาะบ่าวเอกเป็นคนไทยช่องพออาทิตย์
สิยามจนแล้วพุ่นนะครับ
นะครับเออยามจนเบิดพุ่นละยังอีกหลายหลังอยู่แต่ว่าจานร้อยสิเอาไว้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องบ่รุ่นดอกบ่รุ่นดอก
มื้อเช้ามื้อเช้ายังหลุด
รุ่นมื้ออื่นเช้าแล้วก็รุ่นช่องช่องพ่ออาทิตย์เอาไปรุ่นช่องพ่ออาทิตย์ว่าสิหมานบ่หมานพี่น้องครับต่อคลิปพ่ออาทิตย์นะพี่น้องเด้อนะครับผมตอนนี้จานร้อยเอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องครับสบายดีครับต้อนรับบ่าวเอกกลับมาแล้วนะครับติดตามช่องพ่ออาทิตย์ต่อเด้อพี่น้องเด้อสิหมานบ่หมานนะครับยังอีกประมาณสิบกว่าหลังนะพ่อเนาะ
ครับ
สิบกว่าหลังเลย
ครับครับไปไปเบิ่งช่องพ่ออาทิตย์ต่อพี่น้องครับจานร้อยเอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องสบายดีอยู่ดีมีแห้งครับพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเด้อพี่น้องเด้อ